ไม่ค่อยเป็นนะครับ ช่องดำมันปลดบล็อกแล้วเวลาผมไลฟ์ไปเนี่ย แต่ว่าช่องดำผมจะทำเป็นอย่างนี้ครับไม่ทำไลฟ์สดนะฮะจะทำเป็นคลิปอัดเป็นคลิปมาจะพูดประเด็นอะไรก็จะอัดเป็นคลิปไป เราจะได้ระมัดระวังแล้วก็ลงไปช่องดำอย่างเดียว ลงไปช่องดำอย่างเดียวนะฮะมานะครับ อ้าว มาพูดเรื่องคดี ของ ดีเจเตเต้นะครับ วันนี้น้องๆก็ปรึกษานะครับปรึกษาเรื่อง การวางรูปคดี นะครับการวางรูปคดี นะครับการหาพยานหลักฐานและการติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับ ไอ้ดีเจเตเต้เนี่ยมันไปมีความสัมพันธ์กับเมียของไอ้มุ้ยนะครับ ไอ้มุ้ยเป็นผู้ต้องหา คดียาเสพติดนะครับแล้วก็ ฆาตกรรม แล้วก็หนีไปอยู่ที่เจดีย์สามองค์ในเขตพญาตองสู ไปเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ถามว่า เป็นระดับ เจ้าพ่อเลยนะไอ้มุ้ยเนี่ย เป็นระดับเจ้าพ่อเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นคนไทยและมันมีเครือข่ายค้ายาในเขต ประเทศไทยนี่เยอะ นะครับ มันก็ทำลูกค้าได้ดี นะครับ ไอ้ขาเก่าที่ทำอยู่ไอ้ผู้พันสุวรรณเนี่ยนะครับ ผู้พันสุวรรณนี่กับเมียนี่ เขาก็ไปเอาดีทางทำบ่อนทำอะไรเขาไปแล้วนะครับไอ้มุ้ยนี่ก็เป็น เอเย่นรายใหม่ที่ทำผลงานดีมากนะครับ จนกะเหลี่ยงเกรงอกเกรงใจเลยเพราะเป็นแหล่งรายได้นะครับ เป็นแหล่งรายได้ของ กะเหลี่ยงเขาไม่ใช่กะเหลี่ยง เค เอ็น ยู นะครับกะเหลี่ยง ดี เค บี เอ นะครับ จนกระทั่งปปสเนี่ยปปสสำนักงานปราบปรามยาเสพติด ภาคเจ็ดเนี่ยนะครับ ตั้งเงินรางวัลนำจับไอ้มุ้ยถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านบาทเลยนะ ถือว่าค่าตัวสูงมากนะครับค่าตัวสูงมาก ทำไมเขาไปตั้งเงินรางวัลสูงขนาดนั้นเพราะมันมีการ เชื่อมโยงว่ามันนำเข้ายาเสพติดยาบ้าเข้ามาถูกจับได้ที่ทองผาภูมิเนี่ย ครั้งละห้าสิบล้านห้าสิบล้านเม็ดนะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ และจากที่สอบถามผู้ต้องหา จากคำรับสาภาพของผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาเนี่ย มัน ออกรถสิบล้อมาแล้วทำเป็นว่าไปรับซื้อเศษเหล็กฝั่งพม่า ตรงเจดีย์สามองค์แล้วก็ขนเศษเหล็กมาแล้วเอายาบ้านี่แอบมานะครับ ลูกน้องผมจับได้ที่สามแยกทองพระภูมินะครับ ลูกจ่าชูด้วยนะครับ ไอ้จ่ากิ่งลูกจ่าชูลูกน้องคนสนิทผมด้วยนะครับร่วมจับกุมนะครับ แล้วผู้กำกับมนตรีตอนนั้นลูกน้องผมเป็นผู้กำกับที่ทองผาภูมิ จับกุมได้ห้าสิบล้านเม็ด มันก็โยงไปที่ไอ้มุ้ยเนี่ยเขาเลยตั้งเงินรางวัลให้มุ้ยถึงล้านบาทนะครับ ตอนนี้มาพูดเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องดีกว่าคดีไอ้ดีเจเตเต้เนี่ยนะครับ ดีเจเตเต้เนี่ยพยานหลักฐานที่มีเนี่ย มันมีกล้องวงจรปิดมันมีความเชื่อมโยงทางโทรศัพท์มันมีสาเหตุสาเหตุก็ชัดอยู่แล้ว นะเชื่อว่าไอ้มุ้ยเนี่ยเป็นคนจ้างวานอยู่ จ้างวานฆ่าอยู่แล้ว นะครับ คนร้าย ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้จับได้คน เข้ามอบตัวคน แต่ไอ้ตัวที่จะก่อเหตุ ฆาตกรรมจริงๆเนี่ยนะครับหลังจาก มันมีคนไป รอซื้อยาบ้าเนี่ย จับได้คนหนึ่ง อีกคนก็ไปร่วมกันอุ้มไปด้วยนะครับ และอ้างว่าลงรถก่อน เวลาท่านปะออกจากเมืองกาญจนบุรีจะไปทองผาภูมินะครับ มันจะมีสามแยกเลยวิไลคูไปสามแยกตรงนั้นเลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้านเก่า ไปห้วยน้ำขาวไปพุน้ำร้อน ขวามือจะขึ้นทองผาภูมินะครับ มันบอกมันอ้างว่ามันไปลงเลื่อลงรถตรงลงเลื่อยเสียฮุก นะครับลงเลื่อยเสียฮุกลงเลื่อยตรงนั้นลงเลื่อยสี่ฮุกบ้านของ อดีตนายก ลังสรรค์รัศมีเลิกเศษนะครับ หรือสสเจน นะครับ มันอ้างว่าลงตรงนั้น และเขาก็เอาไอ้ ดีเจเตเต้เนี่ยเข้าไปที่ เขตเขาเรียกอะไรว่าตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ยไปขับรถเมื่อก่อนมันเป็นป่าไง พวกไปหาส่องกระต่ายส่อง เก้งกันแถวนั้น นะครับ ทุ่งนานางหลอก มันวนกลับมาทางเขตทางลาดย่าอีกนะครับ เอาไปทิ้งตรงนั้นนะฮะเอาไปทิ้งตรงนั้นนะครับ มันต้องหาประจักษ์พยานและพยานพฤติเหตุแวดล้อมใกล้ชิด เพื่อจะ พิสูจน์ให้ท่านอัยการและศาล เชื่อว่า ไอ้พวกนี้ก่อเหตุนะครับอันนี้ผมจะไม่มาไลฟ์สดนะครับจะเป็น ความ เชี่ยวชาญของตำรวจที่จะทำสำนวนในการสอบสวนคดีนี้ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับถ้ามาพูดเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวนะครับ แต่ไอ้มุ้ยเนี่ย มันมีพยานอยู่ว่ามันอยู่พม่ามันอยู่พญาตองซู จะเชื่อมโยงให้มันเป็นผู้จ้างวานฆ่าเนี่ย ใช้คำว่าลำบากนะ การจะจับผู้จ้างวานได้เนี่ย ตำรวจต้องมือเซียนจริงๆใช้คำว่าตำรวจพนักงานสอบสวนกับ พนักงานสืบสวนต้องมือเซียนจริงๆนะครับ ต้องมือเซียนจริงๆถึงจะดำเนินการ จับไอ้มุ้ยได้ แต่มุ้ยเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องนั่นครับไม่ต้องมีหมายจับเรื่องคดี ฆาตกรรมดีเจเตเต้ครับหมายจับเก่า มันก็โทษหนักถึงประหารอยู่แล้วนะครับ มันก็โทษหนักถึงประหารอยู่แล้วนะครับมันเหมือนกับคนมันตายแล้วมีหมายจับอยู่สองหมายจับเนี่ยนะครับ คดีนี้ยากครับ ความเห็นผมคดีนี้ยากที่จะดำเนินการไอ้มุ้ยว่าเป็นผู้จ้างวานนะครับ แค่จะออกหมายจับไอ้มุ้ยเนี่ยศาลท่านจะอนุมัติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปช่วย ช่วยวางรูปเกมให้นะครับ นะครับในการทำคดีนี้นะครับเพราะว่า สิ้นเดือนนี้ผมก็กลับไปที่กาญจนบุรีนะครับ น้องๆก็มาปรึกษาได้จะให้คำแนะนำนะครับทั้ง ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสืบสวนเนี่ยมันก็ลูกศิษย์ผมอยู่แล้วครับท่านพันเอกมานะสำราญวงศ์นะครับ ฝ่ายสอบสวนก็ท่านผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ท่านรองผู้บังคับการเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ คดีมันไม่ใหญ่หรอกครับแต่สื่อมวลชนให้ความสนใจ นะครับสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับ ผมช่วยอะไรได้ก็ช่วยครับมาเนี่ยไม่รังเกียจรังงอนอะไรครับแต่ว่าจะเอามาพูดออกสื่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับ เป็นเทคนิค ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและถามว่าอันตรายมากนะ ไอ้มุ้ยตอนนี้มีเงินเยอะ มันส่งยามา สมมติว่ามันได้แค่เม็ดละหนึ่งบาทไอ้มุ้ยได้แค่เม็ดละหนึ่งบาทนะเอาต่ำๆเลยนะครับ เม็ดละหนึ่งบาทมันส่งมาทีห้าสิบล้านเม็ดเนี่ยมันห้าสิบล้านบาทนะ เงินมันเยอะขนาดไหนอะนะครับเงินมันเยอะขนาดไหนอะ สมมติมันให้ไอ้กองกำลังที่คุ้มกะลาหัวมัน เม็ดละสามบาท ไอ้ทางนั้นได้ร้อยห้าสิบล้านน่ะ โอ้โหเงินมันจะมหาศาลขนาดไหน มันจะมาจ้างฟาดใครก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีมาตรการให้เขาไม่กล้าทำขนาดนี้ นะครับไม่นั้นนี่มันใช้เงินมันไปจัดการ คนโน้นคนนี้ได้ทั่วประเทศไอ้คนไทยที่อยู่ในเขตประเทศไทยก็เห็นแก่เงิน นะครับ ระหว่างไล่ล่าเนี่ยชุดไล่ล่าต้องแสดงความเด็ดขาด นะครับ ต้องแสดงความเด็ดขาด ไม่เข้ามอบตัวเนี่ยต้องแสดงความเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำเองนะครับว่าจะแสดงความเด็ดขาดยังไง นะครับขึ้นศาลอาจจะหลุดนะครับ ขึ้นศาลอาจจะหลุด มันต้องให้สมสารเข้ามอบตัว นะครับถ้าไม่มอบตัวก็ต้องตามล่ากันนะครับ ศาลออกหมายจับเนี่ยจะออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือร่วมกัน หน่วงเหนี่ยวกักขัง แต่มีหมายจับแล้วเราเป็นต่อแล้วตำรวจเป็นต่อแล้ว เป็นต่อในขณะที่มันยังไม่มอบตัวเนี่ยเราเป็นต่อแล้วนะน้องๆตำรวจ ทั้งสืบภาคเจ็ดทั้งกองปราบทั้งสืบจังหวัดกาญจนบุรีเราเป็นต่อแล้วเพราะเราเป็นฝ่ายปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้ายังไม่มีหมายจับนี่มันลำบาก ที่จะไปเชิญตัวเข้ามานะครับเพราะว่า ไอ้พรบอุ้มทรมานมันบีบอยู่ นะครับ ไปจะไปควบคุมตัวเขาจะไปทำอะไรมันต้องมีกล้องติดอยู่ตลอดเวลา ใครเป็นผู้ต้องสงสัยจะไปเชิญเข้ามาเขาไม่ยอมมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้กฎหมายมันรัดตัวเราอยู่นะครับ ต่อไปมันจะได้ไม่มีใครกล้าไงเขาเอาเงินมาจ้างแล้วมึงจะไปทำคนโน้นคนนี้เนี่ย ไม่นั้นอันตรายครับประชาชนคนไทยจะอันตรายครับ มันไม่ชอบใจใครมันก็ใช้เงินจ้างมา ค่าหัวล้านสองล้าน สามล้านหรือสิบล้านมันก็จ้างได้ นะครับไอ้คนไทยเห็นแก่เงินก็เอา นะครับ ผมมีวิธีครับมีวิธี นะครับมีวิธีนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำคดีนะครับ นะฮะ ประสบการณ์ในการทำคดีครับ ต้องย้อนไปถึงเหมือนคดีที่มาพูดหลายครั้งแล้วคดีสยามน อันนั้นคุณหมอบัณฑิตเป็นผู้จ้างวานคุณหมอบัณฑิตก็ไม่ได้มาลงมือด้วย นะครับคนร้ายเนี่ย เขาเชื่อว่าเป็นไอ้แผ่วผู้เต็งทุกคนเชื่อว่าเป็นไอ้แผ่วผู้เต็ง นะครับ ผมไม่เชื่อ ผมก็เสนอท่านผู้กำกับพิสิทธิ์คำแน่นกับท่านผู้ว่าคงศักดิ์ลิ่วมโนมนให้สั่งไม่ฟ้องไอ้ ไอ้แผ่วผู้เต็ง นะครับ แล้วเขาถามว่าใครบอกก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็สืบจิกจนกระทั่งรู้ว่าไอ้จบนินห้อย กับพรรคพวกไอ้สมหมายหรือลายเนียมสีไอ้สาธิตหรือเอ๊ะมีเย็น ไอ้สมหมายหรือลายสังเคลือบสี่คนร่วมกัน นะครับ มันละเอียดอ่อนครับมันละเอียดอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะช่วยครับจะช่วยนะฮะเท่าที่ว่าช่วยแนะนำนะครับผมไม่มีหน้าที่และอำนาจเลยเพราะผมเกษียณมาแล้วนะฮะเพราะผมเกษียณมาแล้ว ตอนนี้ผมมีอำนาจคืออำนาจในการไต่สวน ไต่สวน ไต่สวนข้าราชการตำรวจที่ถูกร้องเรียนกล่าวโทษนะครับ